Hello boy and girls สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับครูเบกแล้วนะคะ ให้หยิบหนังสือภาษาอังกฤษเล่มสีฟ้าขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเปิดไปหน้า 10 กับ 11 นะคะ เลข 10ก็จะเป็น เลข 1 กับเลข 0 อยู่ด้วยกันนะคะ นี่ หน้า 10 นะคะ ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัด เรามาอ่านคำสั่งพร้อมกันก่อนนะคะ เด็กๆอ่านตามครูเบียร์เลยนะคะ เขียนอักษรภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก และคำศัพท์ตามรอยประเรามาเริ่มตัวที่ 1 กันเลยค่ะเด็กๆ ตัวแรกนะคะเรียกว่าตัว Q ค่ะ Q พิมพ์ใหญ่ Q พิมพ์เล็กนะคะQ พิมพ์ใหญ่จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัว O แต่จะมีหางนิดนึงนะคะ เรามาฝึกเขียนตัว Q กันก่อนค่ะ เริ่มจากด้านบนนะคะ แล้วก็เขียนโค้งลงมาข้างล่างนะคะ เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้น เสร็จแล้วเติมหางเฉียงๆนะคะ ทีนี้มาฝึกเขียนตัว Q พิมพ์ เล็กกันบ้างนะคะ ให้เด็กๆเขียนเหมือนกับตัว C ก่อนนะคะ เขียนครึ่งบรรทัดนะคะ แล้วก็ลากเส้นยาวลงมาค่ะ มีหางด้วย เรียกว่า Q พิมพ์เล็ก ต่อไปค่ะคำศัพท์ที่ออกเสียงตัว Q นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า Queen พระราชินีนะคะ มาดูค่ะคำว่า Queen มีตัวอักษรอะไรบ้าง Q U W E N Queen แปลว่าพระราชินี ตัวต่อไปนะคะตัว R ค่ะ R พิมพ์ใหญ่ R พิมพ์เล็ก วิธีการเขียนตัว R นะคะ เริ่มจากเขียนตัว R พิมพ์ใหญ่ก่อน ขีดเส้นตรงลงมา เขียนให้เต็มบรรทัดเลยนะคะ แล้วก็เขียนหัวข้างบน เหมือนกับตัว P ก่อน แล้วก็ต่อหางยาวลงมาค่ะ แต่เวลาขีดให้ขีดเฉียงๆนิดนึงนะคะ R พิมพ์ ใหญ่ ต่อไปตัว R พิมพ์เล็ก R พิมพ์เล็กจะเขียนแค่ครึ่งบรรทัดพอนะคะเด็กๆ เริ่มจากเส้นที่เป็นเส้น จุดไข่ปลานะคะ ลากลงมา แล้วก็เขียนย้อนกลับไปข้างบน R พิมพ์เล็กค่ะ ต่อไป มาฝึกอ่านคำศัพท์นะคะที่ออกเสียงตัว R กันนะคะ เช่นคำว่า rabbit rabbit คำว่า rabbit มีตัวอักษร R A B B I T rabbit แปลว่ากระต่าย ต่อไปค่ะ จะอยู่หน้า 11 นะคะ หน้า 11 ก็จะเป็นเลข 1 กับเลข 1 คู่กันนะคะตัวต่อไปเป็นตัว S นะคะS พิมพ์ใหญ่ S พิมพ์เล็ก ตัวนี้เขียนง่ายมาก เพราะว่าทั้งตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กหน้าตาเหมือนกันเลยมาฝึกเขียนก่อนนะคะ เริ่มจากข้างบน เขียนจากข้างบนลงไปข้างล่างนะคะเขียนโค้งเหมือนตอนงูเลื้อยเลยพอมาเขียนตัว S พิมพ์เล็กก็เขียนแค่ครึ่งบรรทัดพอ ยกตัวอย่างคำศัพท์ที่ออกเสียงตัว S นะคะ เช่นคำว่า snake ไม่ใช่ snake นะคะ ต้องออกเสียงว่า snake นะคะมาดูคำว่า snake มีตัวอะไรบ้าง มีตัว S N A K E อ่านว่า snake แปลว่า งู ตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ตัว T ค่ะเด็กๆ T พิมพ์ใหญ่ T พิมพ์เล็กมาดู T พิมพ์ใหญ่ค่ะ เริ่มจากเขียนเส้นตรงเต็มบรรทัดก่อน แล้วก็เขียนเส้นแนวนอน ข้างบนนะคะนิดนึง พอมาเขียนตัว T พิมพ์เล็กให้เลยเส้นรอยประตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้เด็กๆลากลงมาเลยค่ะ แล้วก็มีตะขออยู่ข้างหน้า แล้วก็ขีดเส้นที่คอนิดนึง ยกตัวอย่างคำศัพท์ที่ออกเสียงตัว T นะคะ คือคำว่า tiger tiger เสือนะคะคำว่า tiger มีตัวอักษร T I G E R tiger แปลว่าเสือนะคะอ้าวเด็กๆ มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Q Q Queen Queen พระราชินี R R Rabbit Rabbit กระต่าย S S Snake Snake งู T T Tiger Tiger เสือ ทีนี้นะคะ ให้เด็กๆทุกคนเขียนตัวอักษร ของทุกตัวตามรอยประให้เสร็จนะคะ และรวมไปถึงคำศัพท์ด้วยค่ะ พอเขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองที่ว่างๆนะคะ ด้านล่างแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มของแต่ละคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ลาก่อนนะคะ Goodbye, see you next time.